คือในแง่หนึ่งการที่ทั้งพรรคเพื่อไทยหรือว่าคนที่ไล่พรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะบีให้ส้มอยู่ข้างตัวเองเนี่ยมัน <ừ> um. ก็สำให้ส้มเนื้อเนื้อหอมนะ <ừ> um. คือสิ่งที่เพื่อไทยทาคือการการพยายามจะโยนข้อหาว่าส้มบวชอนุทิน <ừ> um. เพื่อจะบีให้ส้มเนี่ยบวชให้ชายเกษม <ừ> um. ซึ่งส้มเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องเขาจะบวชให้ใครอ <ừ> um. ซึ่งถูกแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเลือกว่าเขาจะบวชหัใครระหว่างชายเกษมอนุทินเพราะมันยังไม่ใช่เวลา <ừ> um. แต่เกมที่เพื่อไทยพยายามทําคือบีส้มว่า การบวชให้อนุทินที่ส้มทำเนี่ยมันเฮี้ยมากเพราะถ้ามึงอยากเป็นคนดีมึงต้องมาบวชให้ชยัยเกษมเกมเพื่อไทยมีแค่นี้คืออ,อยากได้เสียงบวชส้ม,มโดยการด่าอนุทินใช่มีอยู่แค่นี้ซึ่งในความเป็นจริงก็บวชให้ชัยกเกษมก็ได้ไงใช่ถ้าชัยกเกษมแลพะพรรคเพื่อไทยตกลงจะแก้ธรรมนูญ <c oughs> กนนออ็แค่นั้นเอง <c oughs> แค่นั้นเองหรือฝั่งม็อบนะครับที่ด่าส้ม,มนะครับว่า ส้มแม่งค้านได้จริงนะครับส้มมันไม่ได้แบบไม่ได้สู้จริงสู้มไม่จริงอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ากลุ่มม็อบเนี่ยก็อยากให้ส้มเนี่ยบอกคนที่เลืกส้มว่าไปชุมนุมไล่อุ๋งอิงกันเถอะ <c oughs> กลุ่มม็อบก็อยากได้แบบนั้นนะครับเพราะฉะันวันนี้ทั้งเพื่อไทยและคนที่ไล่เพื่อไทยเนี่ยมีความคิดคล้ายก,ากันเป็นอย่างนึงคืออยากได้ส้มเป็นพวก S <S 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 แต่ในการอยากได้ส้มเป็นผู้เนี่ยทั้งฝั่งฝั่งใช้วิธีคล้ายๆกันคือใช้วิธีด่าส้มแบบตีปาหน้าใสเพื่อไทยด่าว่าส้มมึงจะโหวตให้อนุทินหวังว่าส้มเนี่ยจะแบบไอ้ฉันไม่โหวตให้ออนุทินฉันจะโหวตให้ชยัยเกษมคือถ้าส้มส้มดิ้นตามเพื่อไทยส้มก็โง่กลุ่มที่ไล่เพื่อไทยก็เหมือนกันส้มมึงสู้ไม่จริงสู้จริงมึงต้องไปม็อบล้มรัฐบาลกับกูไปใช้นิติสงครามนะครับ แล้วก็หวังว่าเนี่ยส้มโอ้ยสู้จริงสู้จริงจะไปนิติสงครามด้วยซึ่งทัดส้มทําตามส้มก็งโง่วันนี้ทั้งสองฝั่งพยายามจะปั่นหัวส้มแล้วโชคดีที่ส้มเป็นคนที่ไม่ถูกปั่นหัวเกมมีอยู่แค่นี้แหละ <c oughs> นะครับเพื่อไทยก็ปั่นหัวส้มว่ามึงอย่าโวตอที่มึงต้องมาโหวตใช้กระเสมม็อบก็บอกว่าส้มมึงอย่าสู้ในสภามึงลงถนนมึงใช้นิติสงครามแบบกู S <S บส้มไม่ทำพอไม่ทำเนี่ยไอ้คุมปั่นหัวก็โกรธทั้งคู่ซึ่งถูกแล้วที่ส้มไม่ควรคือใครก็ตามไม่ควรจะถูกปั่นหัวด้วยใคร <S <S นี่ไงเหมือนที่เราย้ำไงส้มฮะคุณมาถูกทางแล้วครับถูกทางแล้วครับคุณาโดนทางแล้ว <S <S ไม่กันไม่กันเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นหรอกคุณลอโง